สวัสดีครับนักเรียน ใน หัวข้อนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ View นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ View ที่ใช้สำหรับการรับข้อมูลจากผู้ใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับให้ มาทำการสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ โดยไปที่เมนูไฟล์ เลือก New แล้วก็เลือก B4X Page นะครับ เมื่อกดเสร็จนะครับ ก็ให้เลือกที่จัดเก็บนะครับ ตรงหัวข้อ Project Folder กดปุ่ม Browse นะครับ แล้วก็อาจจะไปจัดเก็บไว้ที่ไดดี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บใน Document ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือตามสะดวกเลย สมมติว่าจัดเก็บไว้ที่ไดดีนะครับ พอเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็มาตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ สมมติว่าในหัวข้อนี้นะครับ จะตั้งว่า โปรแกรม 1 แล้วเราก็เลือกโอเคนะครับ ก็จะได้โปรแกรมตัวอย่างนะครับ ซึ่ง B4J เนี่ยก็จะสร้าง ขึ้นมาให้เรา ทดลองใช้งานนะครับ ต่อไปครับ เราก็จะเข้ามา เรียนรู้นะครับในเรื่องของการ สร้างวิวนะครับ ก็ให้ไปที่แท็บ Designer ครับ แล้วก็เลือก Open Internal Designer ในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ย เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าในส่วนของ Designer เนี่ยจะเป็นส่วนของการออกแบบ หน้าจอที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ หรือเราเรียกว่า UI หรือ User Interface นะครับ เมื่อเรากด เมนู Designer ขึ้นมาเนี่ย ก็จะปรากฏ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ Visual Designer คือส่วนนี้นะครับ Visual Designer เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้ ออกแบบหน้าจอนะครับ กับอันที่ 2 ก็คือ จะมีหน้าจอเล็กๆเด้งขึ้นมา อันนี้ มันจะเขียนว่า WYSIWYG Designer นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่ แสดงผลลัพธ์จากการออกแบบหน้าจอครับว่าขณะที่โปรแกรมทำงานจริงเนี่ย หน้าจอที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับ พอหลังจากเรา เปิด Visual Designer ขึ้นมานะครับ ก็จะมี button ถูกสร้างขึ้นมาไว้ 1 ปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็น จากโปรแกรมตัวอย่างนะครับ ทีนี้ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ View ที่ใช้รับข้อมูลจากผู้ใช้งานครับ View กลุ่มนี้ มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ในการออกแบบโปรแกรมต่างๆเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องรับข้อมูลจากผู้ใช้งานครับ อย่างเช่นถ้าเราเคยเล่น Facebook นะครับ ช่องต่างๆที่ให้เราสามารถพิมพ์ข้อความได้เนี่ย อันนั้นก็คือเป็นวิวกลุ่มนี้แหละนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าโปรแกรมต่างๆ หรือว่าแอปต่างๆเนี่ย จะมีวิวที่เป็นกลุ่มของการรับข้อมูล เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ นะครับ ทีนี้เราจะมาลอง เลือกใช้งานวิวกลุ่มนี้กันนะครับ ก็ให้ไปทำการ add view นะครับ เมื่อกด เมนู add view นะครับ ก็จะมี view ตัวที่สำคัญนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวครับ ตัวแรกก็คือ TextField นะครับ อันที่ 2 คือ TextArea 2 อันนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ครูจะอธิบายให้ฟังก่อน ตัว TextField เนี่ยมันก็จะเป็น วิวที่เอาไว้รับข้อมูลจากผู้ใช้งาน เพียง 1 บรรทัด นะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยจะพิมพ์ข้อความยาวเท่าใดก็ตามนะครับ มันจะอยู่ใน 1 บรรทัดเท่านั้น จะไม่สามารถกด enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะครับ ซึ่ง ตัว view ตัวนี้นะครับจะเป็นที่นิยมมาก ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันใช้พื้นที่น้อยกว่า นะครับ คือถูกบังคับเลยว่าให้มีเพียง 1 บรรทัดเท่านั้น นะครับ กับอันที่ 2 ครับก็คือ TextArea TextArea เนี่ยคืออะไร TextArea ก็คือคล้ายๆกับ TextField ครับ แต่ว่าสามารถ พิมพ์ได้มากกว่า 1 บรรทัด คือผู้ใช้สามารถที่จะ กรอกข้อมูล พอกรอกไปเสร็จสามารถที่กด enter เพื่อขึ้นบรรทัดที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ได้ นะครับ ซึ่งโอกาสในการที่จะใช้ TextArea เนี่ยมันก็มีบ้างแต่มันจะมีน้อยกว่าตัว TextField นะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะคล้ายกันทีนี้ในหัวข้อนี้ครูก็จะ สาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้ทั้ง2 view เนี่ย เขาใช้งานกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลย ให้ทำการเลือก TextField ครับ เมื่อเรากด TextField ก็จะปรากฏ ตัว TextField อยู่บนฟอร์มนะครับ เราสามารถปรับขนาดได้ อันนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ เมื่อเรามาดูผลลัพธ์ครับ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือ TextField นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์อะไรก็ได้เข้าไป นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราจะมาดูกันว่า ตัว TextField เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่แตกต่างจาก view ตัวอื่นที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ มาดูกันครับ เมื่อเราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่า คุณสมบัติส่วนใหญ่ก็จะคล้ายกันกับวิวตัวอื่นนะครับ ที่แตกต่างกันก็จะมีคำว่า prompt Prompt คืออะไร Prompt ก็คือข้อความที่ใช้อธิบาย ว่าช่องนี้เอาไว้กรอกข้อมูลอะไรนะครับ ก็คือเป็นการอธิบายให้ผู้ใช้งานทราบว่าถ้าจะกรอกอันเนี้ยในช่องเนี้ยควรจะกรอกอะไรยกตัวอย่างเช่นครับ สมมุติเราอยากจะให้ผู้ใช้กรอกชื่อ เราก็อาจจะพิมพ์ข้อความบอกว่า กรอกชื่อของคุณสมมุตินะครับ เราพิมพ์ไปอย่างนี้ แล้วเรามาดูตัวอย่างครับ เห็นไหมครับ ในช่องของ TextField จะปรากฏตัวหนังสือสีเทาจางๆนะครับ เขียนว่ากรอกชื่อของคุณ ซึ่งข้อความนี้ไม่ได้เป็นข้อความที่จะถูกนำไปใช้งานนะครับ เป็นข้อความที่แสดงให้ผู้ใช้เข้าใจเฉยๆว่าช่องนี้เอาไว้ทำอะไร เมื่อเราเอาเมาส์มาคลิก ข้อความนี้จะหายไปครับ ผู้ใช้ก็สามารถที่จะพิมพ์อะไรก็ได้เข้าไปนะครับ ข้อความนี้จะปรากฏเมื่อเป็นช่องว่าง เมื่อ TextField เป็นช่องว่างครับ คือยังไม่มีการกรอกข้อมูลใดๆนะครับ อันต่อไปครับ เมื่อเราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่า password field ครับ password field คืออะไร password field ก็คือเป็นการกำหนดให้ TextField ตัวที่เราเลือกมาใช้งานเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นช่องสำหรับกรอกรหัสผ่านครับ ช่องการกรอกรหัสผ่านมันจะต่างจากช่องทั่วไปนะครับ ตรงที่ว่าถ้าเป็นช่องรับข้อมูลทั่วๆไปเนี่ย เมื่อเราพิมพ์อะไรเข้าไปครับ เราจะเห็น คนอื่นก็จะเห็นครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ช่องเนี้ยเป็นความลับ เราก็มาใส่เครื่องหมายถูกตรง password field เมื่อเราใส่เครื่องหมายถูกตรง password field ปุ๊บ ช่องนี้จะถูกบังคับให้เป็นช่องรหัสผ่าน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเราพิมพ์อะไรเข้าไป มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายดอกจันหรือเป็นจุดดำๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ย โปรแกรมยังรับรู้นะครับว่าเราพิมพ์อะไร แต่คนที่มองจะไม่รู้ว่าเราพิมพ์อะไรนะครับ อันนี้ก็คือเราเลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับนะไม่ได้มีบังคับว่าอันไหนถูกหรืออันไหนผิดนะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดู ถ้าเราต้องการใช้ TextField ตัวนี้เป็นช่องสำหรับกรอกรหัสผ่าน เราก็มาเลือกเครื่องหมายถูกตรงคุณสมบัติ password field นะครับอ่ะต่อไปครับ ทีเนี้ยโดยปกตินะครับ เมื่อเราใช้งาน TextField เรามักจะใช้ควบคู่กับ Label ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ เวลาที่เราเอา TextField มาวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยครับ อยู่บนฟอร์มเนี่ย แล้วเราอาจจะใส่ prompt เป็นข้อความมาแล้ว แต่ว่าด้วยการวางองค์ประกอบของหน้าจอเนี่ย มันจะทำให้โปรแกรมเนี่ยขาดความสวยงาม ขาดการสื่อสารที่ทำให้ผู้ใช้ จะเข้าใจได้เลย นะครับ เขาก็เลยนิยมที่จะเอา label เข้ามาทำงานร่วมกับ TextField เอามาร่วมอย่างไรมาดูครับ สมมุตินะครูจะไป add view เพิ่มก็คือเลือก label label เนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วนะครับ ในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับอ้าวทีเนี้ยเมื่อเราเลือก label เข้ามาครับ ครูก็จะทำการจัดวางให้มันดูสวยงามนะครับ เช่นว่าจะเอา label มาไว้ด้านหน้า ของ TextField นะครับ แล้วครูก็เปลี่ยนข้อความของ label นะครับ เป็นคำว่าสมมุตินะ ใส่ว่าชื่อ ผู้ใช้งาน สมมุตินะครับ วางองค์ประกอบไว้อย่างนี้ แล้วเรามาดูครับ เห็นไหมครับ เมื่อ เราเอา label มาทำงานร่วมกันกับ TextField โปรแกรมเราก็จะดู เขาเรียกว่าดูเป็นมืออาชีพ หรือว่า ดูสวยงาม หรือสามารถสื่อสารกับผู้ใช้ได้ดีขึ้น เพราะผู้ใช้ เมื่อมองเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นข้อความชื่อผู้ใช้งานกำกับ ช่อง TextField อยู่ นะครับ ผู้ใช้ก็จะเข้าใจได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่ ในกรณีอย่างนี้เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไประบุ prompt ข้อความ prompt เข้ามาอยู่ในช่องนี้เลย นะครับ เพราะว่าเมื่อมี label กำกับอย่างนี้ผู้ใช้จะเข้าใจได้ว่าช่องนี้จะต้อง กรอกอะไรนะครับ คือโดยปกตินะครับ ในปัจจุบันเนี้ยเขาก็จะนิยมทำแบบนี้ แต่ถามว่าถ้าเราไม่อยากใช้แบบนี้ได้ไหม ก็ได้ครับ ก็คือเคยบอกไปแล้วว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่มีข้อบังคับตายตัวว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับ ไม่มีข้อบังคับเพียงแต่เป็นข้อควรทำนะครับ ซึ่งเราจะทำตามสมัยนิยมแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะแหวกแนวโดยการไม่ทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น TextField ไปแล้วนะครับ เอาทีนี้เรามาดู การใช้งาน TextArea ครับ เราก็มาที่เมนู Add View นะครับ แล้วก็ไปเลือก TextArea ครับ เมื่อเราเลือก TextArea มาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับขนาดให้มันเหมาะสม ลองปรับขนาดให้มันเหมาะสมครับ ตัว TextArea โดยมากเราจะปรับให้มันดูใหญ่นิดนึง นะครับ เมื่อเรา กดมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ตรง TextArea เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่องที่ให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อความแล้วกด Enter ได้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นตัว TextArea เนี่ย มันก็จะต่างจาก TextField แค่นี้เองก็คือสามารถพิมพ์ได้มากกว่า 1 บรรทัดเหมาะกับการเอาไปทำอะไร เหมาะกับการที่จะเอาไป รับข้อมูลจากผู้ใช้ในกรณีที่เป็นข้อมูลที่มีความยาว ครับ ยกตัวอย่างเช่นFacebook ใช่ไหมครับเราเคยโพสต์ข้อความใช่ไหม ซึ่งสามารถพิมพ์ได้มากกว่า 1 บรรทัดดังนั้นแหละครับเขาจะใช้ TextArea นะครับแต่ถ้าตอนที่เราเข้า Facebook แล้วเขาให้กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านอันนั้นเขาจะใช้เป็น TextField นะครับ อันนี้เราก็แยกสถานการณ์เองนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับทีนี้ตัวของ TextArea เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่แตกต่างไปจาก View ตัวอื่น มาดูกันครับเราก็ลองเลื่อนลงมาดูนะครับเลื่อนตรง property นะครับก็จะมีตัว prompt อันนี้เหมือน TextField นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ นะ wrap text นะครับตัวนี้คืออะไรคือ การสั่งให้ TextArea เนี่ยตัดข้อความ โดยอัตโนมัติไหม กรณีที่เราพิมพ์ข้อความไปยาวๆแล้วมันเกิน ความกว้างของ TextArea เราต้องการให้มันตัดข้อความลงมาบรรทัดใหม่โดยอัตโนมัติไหม นะครับถ้าเราต้องการเราก็ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไป นะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องใส่ นะครับถ้าเราไม่ใส่ก็หมายความว่าเมื่อเราพิมพ์ ยาวจนล้น ความกว้างของ TextArea มันก็จะยังไม่ตัดจนกว่าเราจะกด enter นะครับ แต่ถ้าเราสั่งใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปมันก็จะตัด ข้อความให้นะครับอันนี้ก็คือเลือกใช้ตามความเหมาะสมครับทีนี้ นอกจากเราเลือกตัว TextField TextArea เข้ามาแล้วนะครับเราจะลองใช้งาน ตัว View ทั้งสองนี้ครับว่าเมื่อเราต้องการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะนำสิ่งที่ผู้ใช้กรอกข้อมูลเข้ามาเนี่ยเอาไปใช้งานต่ออย่างไร นะครับเวลาเราออกแบบโปรแกรมเนี่ยเราต้องนึกอย่างนี้นะครับว่าโปรแกรมที่เราออกแบบ ให้ ผู้ใช้เขาใช้งานกันเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนที่ไปนั่งใช้โปรแกรมร่วมกับเขานะครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จโปรแกรมนั้นจะถูกแจกจ่ายไปยังใครก็ไม่รู้ บนโลกนี้ทีนี้การที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งที่ผู้ใช้กรอกข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันถูกต้องตามที่เราต้องการไหม สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรม ให้เขากรอกชื่อกรอกรหัสผ่าน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขากรอกชื่อกับกรอกรหัสผ่าน หรือถ้าเราเขียนโปรแกรม คิดเลขนะครับ เรามั่นใจได้อย่างไรว่าเขาจะกรอกตัวเลขนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเองไม่ใช่คนที่ไปอยู่หน้าโปรแกรมกับผู้ใช้งาน ฉะนั้นเราจึงต้องอาศัยวิธีการตรวจสอบ ว่าสิ่งที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาเนี่ย มันถูกต้องไหม มันกรอก พอกรอกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย มัน จะถูกนำไปใช้ต่อได้อย่างไรนะครับ เอาทีเนี้ยมาดูนะครับ ในหัวข้อนี้จะสาธิตให้ดูอย่างนี้ครับว่า สมมติผู้ใช้กรอกข้อมูลเข้ามาใน TextField 1 กรอกอะไรก็ไม่รู้แหละครับ แล้ว เราจะเอาข้อความที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาเนี่ย ไปแสดงผลที่อื่นครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรา รับรู้นะว่าสิ่งที่คุณกรอกเข้ามาเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ในกรณีนี้จะสาธิตให้ดูครับ เมื่อกรอกเข้าไปที่ TextField แล้วพอกด button 1 ข้อความนั้น จะถูกคัดลอก มาแสดงใน TextArea และมาแสดงใน button 1 และมาแสดงใน label 1 ด้วย งงไหมครับ อีกทีนะ พิมพ์ข้อความเข้ามาใน TextField 1 เสร็จแล้วเมื่อกดปุ่ม button 1 ข้อความ ที่เราพิมพ์เข้าไปมันจะไปแสดงใน label 1 TextArea 1 แล้วก็ button 1 ครับ นะเพื่อสาธิตให้เห็นว่าข้อความที่เขาพิมพ์เข้าไปเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ กี่รอบก็ได้ นะครับ ซึ่งข้อความที่ถูกนำเข้ามาเนี่ยมันจะไม่สูญหายไปไหนนะครับเอามาลองดูกันครับ 1เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่ไหน นะครับ การที่เขียนโปรแกรมได้เราจะต้องรู้ก่อนว่า เหตุการณ์จะเกิดขึ้น ที่ไหนเกิดอะไรที่ไหน เกิดแล้วเราจะให้ทำอะไรต่อ นะครับ ทีนี้เมื่อเราทบทวน ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือเมื่อผู้ใช้กรอกอะไรเข้าไปแล้วใน TextField กรอกอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเกิดเหตุการณ์มีคนเอาเมาส์มาคลิกที่ปุ่ม button 1อันนี้แสดงว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่ button 1นะครับ ตอนที่เราพิมพ์อยู่เนี่ยยังไม่เกิดเหตุการณ์นะ เหตุการณ์จะมาเกิดตรง button 1ครับ เมื่อ button 1ถูกกด กดแล้วจะให้มันทำอะไรต่อ กดแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนตัวหนังสือของ label เปลี่ยนตัวหนังสือของ TextArea เปลี่ยนตัวหนังสือของ button ครับ อ้าว มาดูครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เอา view เข้ามาใน ฟอร์ม เราต้อง generate เพื่อให้ฝั่งของ โค้ดฝั่งนี้รู้จัก view เหล่านั้นนะครับ อ้าว มาดูครับ วิธีการ generate ก็คือคลิกขวาตรง view แต่ละตัวนะครับ เลือก generate เลือกบรรทัดแรก ทำไปเลยครับกดไป TextArea generate ด้วยนะครับ button 1 generate ด้วยนะครับ ทีเนี้ย พอเรา generate view เหล่านี้ ให้ฝั่งโค้ดรู้จักแหละ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เราก็จะต้องไป generate เหตุการณ์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ button 1นะครับ เกิดขึ้นเมื่อ คลิกปุ่ม เราก็ต้องคลิกขวา generate เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อมีการคลิกครับ ก็เลือกเหตุการณ์คือคลิก เสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาดูที่ฝั่งของโค้ดนะครับ ตอนนี้ฝั่งของ ดีไซเนอร์เนี่ยจบแล้วนะครับ เรามาดูที่ฝั่งของโค้ดครับ ฝั่งของโค้ดเมื่อเปิดมาครับจะเจอ นี่กันเลยครับ 4 บรรทัดนี้ นี่คือการส่งโค้ดมา เพื่อให้ฝั่งโค้ดรู้จักว่าอ๋อใน ตัวหน้าจอที่เราออกแบบไปเมื่อสักครู่นี้มีวิวอะไรบ้างนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเรา generate เหตุการณ์ก็คือ button 1ถูกคลิก ก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ครับ button 1 underscore click เวลาเราอ่านโค้ดนะครับ เราก็จะต้องไปดูหนึ่ง ชื่อคืออะไร ชื่อเขาบอกว่า button 1ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เขาจะคั่นเหตุการณ์ด้วย underscore แล้วก็ตามด้วยคำว่าคลิก แปลว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ button 1ถูกคลิกครับ โอเคนะ ต่อไปครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตรงนี้ เราก็จะต้องมาเขียนโค้ดที่ตรงนี้ครับ เราจะไปเขียนโค้ดตามใจตัวเองว่าไปเขียนตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเหตุการณ์เกิดตอนไหน เหตุการณ์เกิดตอน button 1ถูกคลิก เราก็จะต้องมาเขียนโค้ดที่ ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงที่เลือกไว้เนี่ยครับ จากนั้น เรามาดูตรงนี้ครับ เรา เมื่อคลิกปุ่มนี้เสร็จแล้ว เราอยากจะให้ตัวหนังสือของ label เปลี่ยนนะครับ เราต้องรู้จักชื่อมันก่อนนะ ถ้าเราจำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อวิวตัวไหนไม่ได้ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกเลือกดู แล้วดูตรง name ครับ อย่างตรงนี้ label เนี่ยชื่อ label 1นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนตัวหนังสือบน label 1นะครับ เราก็จะต้องมาพิมพ์ว่า label 1จุดเปลี่ยนอะไรมันครับ เปลี่ยนตัวหนังสือตัวหนังสือคือ text ครับ เท่ากับแปลว่าจะกำหนดค่าให้มัน เมื่อเท่ากับเสร็จ เราต้องการเอาตัวหนังสือมาจากไหนครับ ตัวหนังสือมาจากไหนครับ เราต้องการเอาตัวหนังสือจาก TextField TextField ตัวนี้ครับ TextField ตัวนี้ชื่ออะไร มาดูที่ name ครับ name คือ TextField 1 เราก็จะต้องมา พิมพ์ว่า TextField 1 เอาอะไรมาครับ เอาตัวหนังสือ ตัวหนังสือก็คือ text ครับ พิมพ์แล้ว นี่คือจบ 1 บรรทัดครับ อ้าวเราลองรันดูสิครับ นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าถูกต้องไหมนะครับ เราก็รันดูก่อนนะครับ อ่ะพอรันดูนะครับ จะลองกรอก 1 2 3 ครับ อันนี้เป็น password field อยู่นะ แล้วลองคลิกปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 โชว์ที่ตรง label เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปมันเป็น password นะ ปิดไม่ให้เราเห็น แต่ตัวหนังสือที่เราพิมพ์มันยังอยู่ เห็นไหมครับ ตรง label ก็จะถูกเปลี่ยนตามข้อความที่เราพิมพ์เข้าไป แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรายังไม่ได้สั่งให้มันเปลี่ยน เราก็จะต้องมาพิมพ์ต่อครับ โดยมาดูว่าตรงนี้ต้องการให้เปลี่ยนตัวหนังสือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ชื่อ มาดูที่ name ครับ TextArea 1 ตรงนี้ชื่อ button 1 เราต้องรู้ชื่อมันนะครับ เมื่อเรารู้ชื่อเสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์สิครับ เมื่อกี้คือ TextArea เราต้องการเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนตัวหนังสือครับ เท่ากับแปลว่าจะกำหนดค่าให้มันครับ เอาตัวหนังสือมาจากไหน เอาตัวหนังสือมาจากที่เดียวกันครับ ก็คือ TextField จุด text ครับ อันที่ 3 ครับ คือปุ่มกดนะ ปุ่มกดคือ button 1 ครับ เปลี่ยนอะไรมัน เปลี่ยน text ครับ เอามาจากไหน เอามาจาก TextField เหมือนกันครับ เอาอะไรมา เอาตัวหนังสือครับ ต้องใส่จุด text เอาพอเราพิมพ์ครบ 3 บรรทัดนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ ครูจะเอาเครื่องหมายถูกตรงคำว่า password field ออกเนาะ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วทีนี้จะลองรันให้เราดูครับ อ้าวเมื่อเรารันมาครับ ครูจะลองพิมพ์ 1 2 3 ครับ แล้วครูกดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้น label ถูกเปลี่ยนตัวหนังสือครับ TextField เอ้ย ไม่ใช่ TextField TextArea ครับ ถูกเปลี่ยนตัวหนังสือ button ถูกเปลี่ยนตัวหนังสือครับ อันนี้คือเป็นผลที่เกิดจากการเขียนโค้ด 3 บรรทัดนี้นะครับ และมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เมื่อเราคลิกปุ่มนี้นะสมมติครูพิมพ์ 4 5 6 เห็นไหมครับ ครูพิมพ์เฉยๆ ตัวหนังสือยังไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ เพราะเหตุการณ์ไม่ได้เกิดตอนพิมพ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเอาเมาส์มาคลิกปุ่มครับ เอาจะลองคลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเปลี่ยนตอนที่เราคลิกปุ่ม เพราะเรามาเขียนโค้ดไว้ตรงนี้ครับ button 1 underscore click อันนี้ก็คือที่ต้องย้ำให้ฟังเพราะว่านักเรียนจะได้เข้าใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมเราจะต้องมาเขียนโค้ดตรงนี้นะทำไมไม่ไปเขียนตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็คือเราต้องการให้เหตุการณ์เกิดที่ไหน เราไปเขียนที่นั่น เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เราจะให้มันทำอะไรต่อ เราก็ไปเขียนที่นั่นเลยครับนะอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการใช้วิวกลุ่มรับข้อมูลจากผู้ใช้งานครับ ซึ่งเป็นวิวที่เรียกว่าแทบจะทุกโปรแกรมจำเป็นที่จะต้องใช้ครับนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปครับจะลองสาธิตให้ดู อีกเคสหนึ่งครับ สมมุตินะครับ ตอนนี้นะ ครูจะสมมุติใหม่นะ สมมติว่าครูพิมพ์เลขอะไรก็ได้เข้ามาใน TextField 1ครูพิมพ์เลขอะไรก็ได้เข้ามาใน TextArea 1 พอครูกด button 1 ผลลัพธ์ นะครับ จากการที่เอา TextArea ที่เกิดจากการเอา TextField 1 บวกกับ TextArea 1 จะโชว์ที่ label 1 งงไหมครับ ฟังอีกรอบ ครูกรอกเลขอะไรก็ได้เข้า TextField ครูกรอกเลขอะไรก็ได้เข้า TextArea แล้วพอครูกดปุ่ม button ผลลัพธ์จากการที่เอา TextField 1 บวก TextArea 1 จะมาโชว์ที่ label 1 เหมือนเป็นโปรแกรมเครื่องคิดเลข นะครับ เหมือนเป็นโปรแกรมเครื่องคิดเลข มาดูครับว่าเราจะเขียนโค้ดอย่างไร นะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญเลยชื่อวิวเราต้องรู้ ถ้าไม่รู้จากชื่อคือจบนะครับ เขียนต่อไม่ได้ ถ้าจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่จะปรากฏใน label 1เนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการเอาตัวเลขในช่อง TextField 1 มาบวกกับ TextArea 1 แล้วเหตุการณ์ไปเกิดที่ ตอนกดปุ่ม button 1ครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้เรามาเขียนโค้ดครับ ครูลบ3บรรทัดนี้ออกนะ ผลลัพธ์จะไปโชว์ที่ไหน ไปโชว์ที่ label นะ ครูก็พิมพ์บอกว่า label 1จุด text เหมือนเดิมครับ เพราะเราต้องการเปลี่ยนตัวหนังสือไง นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ เท่ากับแปลว่าจะกำหนดค่าให้มัน ค่าที่จะปรากฏใน label เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก TextField 1 ก็คือตัวหนังสือของ TextField 1 ครับ เอาไปบวกกับ TextArea 1 ก็คือเอาตัวหนังสือมาบวกกันครับ ครูก็เลยพิมพ์อย่างนี้ครับ label 1จุด text เท่ากับ TextField 1จุด text บวก TextArea 1จุด text นะครับ จากนั้นครูลองรันดูครับ เมื่อลองรันนะครับ ครูลองกรอกเลข 5 ครับ ครูลองกรอกเลข 2 ครับ กดปุ่มนี้ครับ เห็นไหมครับ ได้ 7 เพราะอะไรครับ เพราะครูเขียนในบรรทัดนี้ว่าตัวหนังสือบน label เท่ากับเอาตัวหนังสือของ TextField 1 ก็คือเลข 5 มาบวกกับตัวหนังสือของ TextArea 1 ซึ่งคือเลข 2 ครับ พอบวกกันเสร็จปุ๊บผลลัพธ์ไปโชว์ที่ label นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างครับของการประยุกต์ใช้ วิวกลุ่มรับข้อมูล นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงพอจะเข้าใจนะครับ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ